สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากเว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ครับผมเลือกไปที่รายการตุรกีซูเปอร์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเคเซริสปอร์เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของคอนย่าสปอร์คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลา สองทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราครับผมคู่นี้นะครับผมต้องขออภัยที่ไม่สามารถหาสนามการแข่งขันได้ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา สี่ เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างเคเซริสปอร์ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไปถึงสองเกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการตุรกีซูเปอร์ลีกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับเคเซริสปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคอนย่าสปอร์ผลคือเสมอกันไป สองประตูต่อสองครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะครับพวกเขาชนะ ห้า เสมอ ห้า และแพ้ สิบ เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ สาม และแพ้ไป สอง เกม โดยนัดล่าสุดของด้านเคเซริสปอร์นะครับอยู่ที่รายการตุรกีซูเปอร์ลีกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับอรัญญาสปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเคเซริสปอร์ผลคือเคเซริสปอร์บุกไปแพ้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของด้านทีมเยือนนะครับพวกเขาชนะ เก้า เสมอ สาม และแพ้ แปด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สอง เสมอ ศูนย์ และแพ้ไปถึง สาม เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการตุรกีซูเปอร์ลีกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับคอนย่าสปอร์เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของชีวาสปอร์ผลคือคอนย่าสปอร์เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่คอนย่าสปอร์ต่อมาราคาปอปอหากดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเห็นได้ว่าทางทีมเยือนอย่างคอนย่าสปอร์นั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนผมจึงขอมาดูสถิติการพบกันเองของทั้งคู่ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา สี่ เกม ซึ่งก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันครับเพราะว่าคอนย่าสปอร์นั้นชนะ สอง เกมจาก สี่ เกม และในวันนี้จากการที่ทีมเยือนอย่างคอนย่าสปอร์ต่อมาราคาปอปอผมเชื่อได้ว่าคอนย่าสปอร์มีดีขอเชียร์ที่คอนย่าสปอร์ครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน สาม ลูกนะครับในคู่นี้ผมขอเชียร์ที่สกอร์สูงผมเชื่อได้ว่าคอนย่าสปอร์จะบุกมาชนะด้วยสกอร์ สองประตูต่อสามครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการตุรกีซูเปอร์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างริเซสปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอันตันยาสปอร์คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราครับผมและในส่วนของคู่นี้นะครับผมต้องขออภัยที่ไม่สามารถหาข้อมูลสนามในการแข่งขันได้ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลเว็บไซต์พวกเขาพบมาหกเกมผมขอเลือกไปที่ห้าเกมจะเห็นได้ว่าทางเจ้าบ้านอย่างริเซสปอร์นั้นชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้ไปสองเกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการตุรกีซูเปอร์ลีกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับอันตันยาสปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของริเซสปอร์ผลคืออันตันยาสปอร์ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะครับพวกเขาชนะแปดเสมอสี่และแพ้แปดเกมหากดูสถิติย้อนหลังห้าเกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะสองเสมอศูนย์และแพ้ถึงสามเกมโดยนัดล่าสุดของด้านริเซสปอร์นะครับอยู่ที่รายการตุรกีซูเปอร์ลีกเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนธันวาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้ครับเทปซอนสปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของริเซสปอร์ผลคือริเซสปอร์บุกไปแพ้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของด้านทีมเยือนนะครับพวกเขาชนะเจ็ดเสมอเจ็ดและแพ้หกเกมหากดูสถิติย้อนหลังห้าเกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะสามเสมอสองและไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดของด้านอันตันยาสปอร์นะครับอยู่ที่รายการตุรกีซูเปอร์ลีกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับอันตันยาสปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเคเซริสปอร์ผลคืออันตันยาสปอร์ชนะไปสองประตูต่อศูนย์ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่ริเซสปอร์ต่อมาเลยคาปอปอหากดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับจะเห็นได้ว่าทีมเยือนอย่างอันตันยาสปอร์นั้นค่อนข้างดีกว่าเล็กน้อยผมจึงขอมาดูสถิติการพบกันเองของคู่ตามข้อมูลเว็บไซต์พวกเขาพบมาห้าเกมจะเห็นได้ว่าทางเจ้าบ้านอย่างริเซสปอร์นั้นชนะหนึ่งนัดจากห้าเกมในวันนี้จากการที่ทีมเยือนอย่างอันตันยาสปอร์ต่อมาเลยคาปอปอผมเชื่อได้ว่าทีมเยือนไม่ค่อยดีขอเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างริเซสปอร์ดีกว่าครับผมและหากใครวิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐานสามลูกนะครับผมเชื่อได้ว่าจะเป็นสกอร์ต่ำเชื่อได้ว่าริเซสปอร์เปิดบ้านชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการตุรกีซูเปอร์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างอันคารากูดูเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบซิตัสคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราครับผมและในส่วนของคู่นี้นะครับผมต้องขออภัยที่ไม่สามารถหาข้อมูลสนามในการแข่งขันได้ สถิติการพบกันเองของทั้งสองทีมครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมาสี่เกมซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างอันคารากูดูนั้นไม่สามารถชนะได้เลยโดยทำได้ดีสุดเพียงแค่เสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสามเกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการตุรกีซูเปอร์ลีกเมื่อวันที่เจ็ดเดือนมีนาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับเบซิตัสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอันคารากูดูผลคือเบซิตัสเปิดบ้านชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะครับ พวกเขาชนะ ห้า เสมอ สี่ และแพ้ไปถึง สิบเอ็ด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของด้านอันการากูดูนะครับ อยู่ที่รายการตุรกีซูเปอร์ลีกเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนี้นะครับแกนเคมีบีจี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอันคารากูดูผลคือเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของด้านทีมเยือนนะครับ พวกเขาชนะ สิบสอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ เจ็ด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ และแพ้ไป หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดกันด้านเบซิตัสนะครับ อยู่ที่รายการตุรกีซูเปอร์ลีกเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่นะครับเบซิตัสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเออร์ซูรัมบีบี ผลคือเบซิตัสชนะไป สี่ ประตูต่อศูนย์ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่เบซิตัสต่อมาราคาครึ่งควบลูกหากดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับจะเห็นได้ว่าทีมเยือนอย่างเบซิตัสนั้นค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนผมจึงขอมาดูสถิติการพบกันเองของทั้งคู่ตามข้อมูลเว็บไซต์พวกเขาพบมาสี่เกมเป็นไปทิศทางเดียวกันครับเพราะว่าทางเจ้าบ้านนั้นไม่สามารถชนะได้เลยจากสี่เกมนั้นแพ้ไปถึงสามเกมเลยทีเดียววันนี้จากการที่ทีมเยือนอย่างเบซิตัสต่อมาราคาครึ่งครบลูกผมเชื่อได้ว่าเบซิตัสมีดีขอเชียร์ที่เบซิตัสดีกว่าครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐานสามลูกนะครับในคู่นี้ผมขอเชียร์สกอร์สูงผมเชื่อได้ว่าทีมเยือนอย่างเบซิตัสจะบุกมาชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่ครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใครส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจเพื่อนๆสามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผมและในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ